ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีหมูน้อยอยู่สองตัว เจ้าหมูตัวพี่สีชมพูชื่อบุ๊ก และเจ้าหมูตัวน้องสีขาวชื่อบิ๊ก เจ้าหมูทั้งสองมีความฝันว่าอยากมีสวนผักเล็กๆ ของตนเอง จึงหาเงินโดยการทำงานในสวนผักของคุณเต่า และได้รับค่าจ้างเป็นเหรียญทองวันละสิบเหรียญ บุ๊กเป็นหมูที่ประหยัด และรู้จักวางแผน เขาแบ่งเงินที่ได้เป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งเก็บใส่กระปุกออมสิน อีกส่วนใช้ซื้อของที่จำเป็น แต่บิ๊กกลับใช้เงินทั้งหมดไปกับขนมและของเล่น โดยไม่คิดถึงวันข้างหน้า อยู่มาวันหนึ่ง คุณเต่าป่วยหนัก ต้องปิดสวนผักไปหลายวัน ทำให้หมูน้อยทั้งสองไม่มีงานทำและขาดเงิน บิ๊กเริ่มกังวลเพราะไม่มีเงินซื้ออาหาร แต่บุ๊กยังใช้ชีวิตได้ตามปกติด้วยเงินที่เก็บออมไว้ เมื่อเห็นบิ๊กไม่มีเงินซื้ออาหาร บุ๊กจึงแบ่งปันอาหารให้ทานด้วยกัน บิ๊กซาบซึ้งในน้ำใจของพี่ชาย จึงได้พูดขึ้นมาว่า พี่ครับ ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมพี่ถึงแบ่งเงินส่วนหนึ่งใส่กระปุกออมสิน ถ้าผมรู้จักเก็บออมเหมือนพี่ ผมคงไม่ลำบากแบบนี้ บุ๊กยิ้มให้บิ๊กและพูดขึ้นมาว่า ไม่เป็นไรหรอกน้องพี่ เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ จากนั้นบุ๊กจึงสอนวิธีการออมเงินให้น้องชาย โดยให้แบ่งเงินส่วนหนึ่งสำหรับการใช้จ่ายที่จำเป็น และที่เหลือให้เก็บใส่กระปุกออมสิน เมื่อคุณเต่าหายป่วย และกลับมาเปิดสวนผักอีกครั้ง ทั้งสองพี่น้องก็กลับไปทำงานตามปกติ แต่คราวนี้บิ๊กเปลี่ยนนิสัยใหม่ เขาเริ่มเก็บออมเงินใส่กระปุกตามที่พี่ชายสอน บิ๊กเข้าใจแล้วว่าวันข้างหน้า ถ้ามีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เงินที่เก็บออมจะสามารถช่วยเขาได้ เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี เจ้าหมูน้อยทั้งสองก็มีเงินเก็บมากพอ จึงใช้เงินร่วมกันเปิดสวนผักเล็กๆ ตามความฝันที่หวังไว้ และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การรู้จักเก็บออมเงิน ช่วยให้เรามีความมั่นคงในชีวิต สามารถรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้ และยังทำให้เราสามารถสร้างฝันให้เป็นจริงได้ในอนาคต ไม่ว่าจะเริ่มต้นเมื่อไหร่ ก็ไม่สายเกินไป